กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง
กูขอร้องเนี่ย
นางสาวกาญจนา
ขอร้อง
คนเนาะ
สุทธิชยาพิพัฒน์นัก
ใส่สุด
ที่แรกก็เลขหาว่าเลขเก้าเอ้ย
วิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการพิเศษ
ดีใจเพื่อนบ่ไปยังสิหยาคักแล้ว 19หยา
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง จะเป็นผู้เปิดช่อง
งวดนั้นคือกันเลย
ทำแล้วไม่ออกผลแล้ว
ให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เราจะเห็นความบน
มารอลุ้น3 ตัวหน้าไปนำกันนะครับพี่น้อง
หลักที่ 3
FC ครับผม
หลักที่4
3ตัวหน้าจะเป็นตัวใดครับผม
เชื่อมาว่าเขาตัว
หลักที่5
ง่าย
และหลักที่6รวมด้วยกัน 6หลักนะคะเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม
โอ้
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันเราจะให้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละ1 หลัก
เอ้า พิซซ่า คือเป็นจังซี่ เราถือจังซี่
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
โอ้ยแต่ว่ามันให้เรามันไหม
เจ้า
ออกรางวัล
เคยถ่าย
ย่างไป
เลขหน้า 3ตัว
คลิปอยู่ไหม
อีหยังบ่
2ครั้ง
คลิปสามันงบลง
มีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
เราถือพิซซ่าเลย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4
ครับสามตัวหนากับไก่เข้ามาแล้วครับเนาะ ครับผม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่4และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 1โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกัน
ครั้งที่หนึ่ง
ดีแล้วมันแห้งแล้ว
ดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิด
ว่า กองเนี่ยแห้ง
โอกาสอันนี้
ช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่
ก็จะว่าใจ
ได้แล้วจะลง
รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1 รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
1
1 5 8 1
6 158
โอ้
5
1
158
8 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่1 เลขที่ออก158
5 8ก็สิว่า 168
168โอ้
ครับรางวัลเลขหน้าสามตัวนะครับเนาะ 158
158
ต่อไปนะคะท่านประธาน
ให้ได้ฮ้อง
สั้น
กรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
อีหยังก็ตรวจเลขก่อน ตรวจดากก่อน
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ได้สิได้ฮ้องก่อนค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
เด้อ
ใส่นอใส่นอน้องมีเพิ่นเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้
มามี่
น้อง
อุปกรณ์
สิได้ถา
มีปู
ออกรางวัลหลักที่
มหาเด้งว่า
ดีนะ
2
นี่ล่ะเพิ่
ปูเอ้ยน้อง
หลักที่
นสิได้ถา
มี
4และหลักที่
มหา เพิ่นสิได้ถามหา
5ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2 ค่ะ
ไม่เพราะสั่นๆเจ๊ตัวเฮ้ยเยี่ยมเท่าไหร่ ไม่เพราะสั่นๆเจ๊
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่
อ้าวครับมีผู้โชคดีมาแล้วครับ
โอ้บ่ได้เนาะ
2
158ปูมาแล้วครับผมเลขหน้าสามตัวนะครับเนาะ
เออ
ครับผม โอ้ครับแตกแล้วครับ158ครับโชคมันมาแล้วในห้องพร้อมแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ค่ะบ่ประสงค์ออกนามแล้วค่ะ
บ่ประสงค์ออกน้ำครับ
กูอยู่เบื้องหลังค่ะเบื้องหลังจะตกใหญ่เลยค่ะยิ้ม
คือเบื้องหลังคือไผ คือน้องหญิง
ค่ะ
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่
น้องหญิงแตกแล้วครับ 158
2เลขที่ออก
หยิบใบเดียวก็ถือไว้หญิงเอ
เย็บไปเดียวก็ถือค้รับพี่น้อง
ยขี้ลายโพด
0 3 7
0
นั่น
0 3
3
37
7 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า 3ตัวครั้งที่2
7เลขหน้าสามตัว
ประตู
เลขที่ออก 037
0 3 7มี0มี1เนาะบ่ออกเนาะ
เอาอีกอย่างวะ073
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกไปครบแล้ว2
อยากตรวจดีๆจะห้อง
กลับกัน
ครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
กระศูนย์ อย่างอื่น ห้องที่หลังดังกว่าก็เอาท้าย
ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออก
ได้
เลขรางวัลเลขหน้าสามตัวครับครบทั้งสองครั้งแล้วนะครับเนาะครับกับ158ครับ037ครับผมน้องหญิง
รางวัล หลักที่ 2
กระสุน
แตกไปแล้วครับเลขหน้าสามตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5
เอ้ยได้แล้วที
ได้แล้วได้แล้วยิบ
บ่เคยถือแค่แม่หยิบให้เด้อ
โอ้แม่กู้ยิบให้
แม่น
โอ
จะใช้อุป้กรณ์ออก
หยิบ
จัด
รางวัลหลักที่ 1
ให้ลองเบิ่งเสี่ยงโชคเบิ่งเอาได้ซื้อให้
ครับเอือก
จะใช้อุปกรณ์
น้องใบ
อีหลี
ออกรางวัลหลักที่ 1หลักที่
ตกใจอยู่ค่ะ
เออ
2และหลักที่
คนบ่เคยถือเลข
5ออกรางวัลเลขท้าย 3ตัว
ครับผม
เออ
ครั้งที่1ค่ะ
เอามาแบ่งกันเด้อ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 1
โอ้ ย ปู่เอ้ยให้เขาเด้อเลขท้ายก็ได้ปู่เอ้ยให้มี
เอก ไม่ เนี่ย สีมากเลย
ครับกับมาลุ้นน้ำกันหลายคนครับ
เมื่อย
เต็มหัวเลยครับมื้อนี้
เต็มที่เลย บ่ต้องให้ถือแน่เมื่อย
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
970เอาแม่นอีหลีเลย
606
606อ่ะ
โอ้เราได้ยิ้มสวยปิด
606 ฟังอีกครั้งนะคะเลขท้าย3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่
อย่าไปลืม 06 ด้วยนี่
โอ้
ออก
606
606
606ก็อีกเอ้ย
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
แต่ก็คือซื้อหลายแท้ 06 แม่นบ่
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
เป็นครั้งสุดท้าย โอ้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ค่ะ
แต่แม่นแต่เก่าถือไปแล้ว06เนาะแต่เก่าเนาะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
คนถือได้เด้ออีพอเอ้ย มีขายของเก่าอยู่บ่เด้อ ช่างเปิดออกมา
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
ก็07อยู่
7 9 9 7
โอ้
อ๋อเก่าๆอีหลี
เก่าเลย
ที่เพิ่นเอาเก่าๆมาให้แต่น่ะ
9
ป้า
เขาคุ้มให้อยู่มื้อนี้เก่าๆไหมเสียเอก
ป้า 799
เลขที่ออก
เก่าๆอยู่
7 9
799
ตาไล่เห็นจะไปเห็นแต่
เขาคู่บางงัว
เออเก่าๆน่ะไอ้นั่นน่ะมา
70
9 รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2
โอ้ยมีแต่ 799
อ้าวครับหน้าที่ระลึกใจครับมาครับวันนี้
ครั้งนะคะ
799
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1 ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ
จอดจันเขามาครับแล้ว
2,000 บาทค่ะ
19คู่แล้วบ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4
โอ้ 19 กับ17 เนาะ
ตรงใจกว่าเห็นเลขที่เอ
โอ้ย ตัวเขาใจเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือผู้แทนกรมการปกครอง
ให้ลูกหลานได้เด้อปู่
ครับ
กระทรวงมหาดไทยนางสาวนภาพัฒน์กลิ่นแจ่ม
เบอร์โยกเนี่ย
นิติกรชำนาญการสำนักการสอบสวนและนิติการ
อันนี้ได้น้องนี่เด้ อเด้อปูเด้อ
และหลักสิบคือผู้แทน
เจ็ดเดี๋ยวว่า
เบอร์นี้โยกแม่
สื่อมวลชนนะคะ นาวาอากาศเอก
สิว่า
บ่
ปิย
17
ถือครับต้องลืมครับ
พงษ์ผิวอ่อน อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยและผู้ดำเนินรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงค่ะ
ข่าว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ครับมาที่ระทึกใจมาครับ
ให้มันอยู่เด้อปู่เด้อ กูว่ามีเก่าเด้เลขล่าง บ่เก่ากับเจ็ด
รางวัลเลขท้ายสองตัวปูว่ามีเก่าครับพี่น้องมาลุ้นไปพร้อมกันครับ
เก่ากับเจ็ดสิมีบ่ติ
ครับ
วิ่งเก่าไว้อยู่ นะเป็นหนึ่งเก่าก็
หนึ่งสองสามรุ่นพี่น้อง
ไม่ที่เอา
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565
191ซะเด้อ
ยิ้มเตรียมแล้วปู
เลขที่ออก
เตรียมโตเตรียมตัว19วะหนึ่งยังพวก
เก้า หนึ่ง
หนึ่งห้า
เสียผายเลย
หนึ่งห้า
เสียผา
สาวคนสาวผู้หาต้น
ห้า
เสา15ต้นมาแล้ว
ผู้ว่าไหนมาเสานี่อีน่าก็คอย
150ใหญ่เลยเนี่ย
ไอ้เยี่ยม
โอ้ย
1 5
ผู้ว่าไหนมาเสานี่อีน่าก็คอย19
150 105 นะ
ออก
จะว่าเป็น
โอ
จนได้ 15แม่
ยังเนี่ย
้ย
ป๊า
เนี่ย
15 เรื่องหยังละสั่น
รางวัลเลข 3ตัวรางวัลเลขท้าย 3 ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย3 ตัว
19 เนี่ยเป๊ะวะเป๊ะวะเยี่ยม
เออ
ออกไปครบแล้ว
19 เป๊ะวะ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่
ห้า
519
1มีเงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาท
1551 15
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัล
150 ได้นะ
ได้
มีเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาท
15 ไม่อยากจะพูด
ได้เยอะบ่
15น่ะรอก่อนนะคะ
เกวันที่ไร
15 25เด้อ
ไม่ต้องพูดถึงค่ะ15ตามตลอดค่ะไอ้กินไม่ไหวว่าอยู่เจ๊ว่ามีมักหนึ่งหาตลอดเนาะเรื่องมา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
โอ้ยป่วยให้คนถูกเลยเด้อ
เสา
ให้ถูกบนนำบัดนี้ ได้บ่ได้เยอะแม่นบ่ว่าเดี๋ยว
เด่นดู
หารุ่นนี้กัน
ไม่ต้องพูดถึงค่ะไอ้เยี่ยมเอ้ยมาสื่อหาหนึ่งหอสื่อแต่หนึ่งหา
150 ใหญ่
เอ้ยไอ้เนี่ย
กินเอ้ย
ไอ้ยะไอ้ยะ
อันนั้นเดี๋ยว
กูบอกว่าเป็นจะไหนนั่งก็ไปเป๊ะบ่
เมื่อจะเกี่ยว
เป๊ะว่าเยี่ยม
เอาแล้วยกเมื่อหาหนึ่งเด้
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลข
ครับ
กะหาหนึ่งสอง
ทั้ง 6หลัก
ตอนปู
สอง
ตกลงในที่
แตก
เออตอนเก่ากู
รองรับกรมการเงินทหารกองบัญชาการกองทัพไทยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
งวดนี้นะครับ15เจวันมันเอเล่ครับผม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ และกรรมการท่านสุดกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย เป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง
กูขอร้องเนี่ย
นางสาวกาญจนา
ขอร้อง
รถเนาะ
สุทธิชยาพิพัฒน์นัก
ให้สุด
ที่แรกก็เลขหาว่าเลขเก้าเว้ย
วิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการพิเศษ
ดีใจเพื่อนบ่ไปเยอะสิยาคักแล้ว 19 ยา
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง จะเป็นผู้เปิดช่อง
ว่าตอนนี้กัน
ทำแล้วไม่ออกผลเนาะ
ให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
แล้วจะเห็นความบน
เดี๋ยวนี้ออกผลนั่นดี
แต่ว่าเขาว่าน้ำหนักคู่อยู่สูงสูงเลยว่ะหาคนรุ่นไปพร้อมกัน
งาน
เออมันยาอยู่ไหน
เป็นคือมัน สิบเก้าแล้วก็
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
งามไหม
เราปูผู้หายไปแล้ว
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกัน
นี่เดียว
ทั้ง 6 หลักค่ะ
ไปซื้อ
รางวัลที่
เพิ่นว่าเรื่องมา
1 งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 เลขที่ออก
มาแล้วครับพี่น้อง
ซื้อ
613106
เลขก็ยิ้ม
เรียกว่าอะไรพอยังเงียบ
ไอ้ยิ้ม
เงียบได้
ว่าแล้ววะ
สามตัวเลย
ปูบอกว่าใจเก้าสิบแต่เขาบอกว่าสามลงเนี่ย
รางวัลคือ
เต็มเต็มพี่น้อง
613
106
ว่าต้องเลือกซื้อแล้วซื้ออีก
105 613
ป้า
06เนี่ย
105 และ
ทอง
เลขสวยเลยพี่น้อง
613107
ลูกทักไปบอกคนพร้อมจะลืมเลข06เด้อเพราะว่าจะไปเบิ่ง
613107
เต็มเต็มพี่น้องเลข06 เลขอะไรยิ้ม
ที่แล้ว ผีแล้ว
แต่เป็นศูนย์เก่ายังเด็ก
นะครับ
ปูบอกเพิ่นเอากองเงี้ย
ค่ะ
106นะครับเนาะ
มา
รางวัลที่ 1 ที่ 2ที่
เต็มเต็มเลยพี่น้อง
ปูบอกเพิ่นเอากอง
3ที่